สบายดีพี่น้อง
อ่ะ
สบายดีจ้าพี่น้องสุขทุกคนกินข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้าพี่น้อง เอาสามัคคีเด้อมื้อนี้
น้ำน้ำอ่อนน้อย
ปลาต้มต้ม
ต้มไก่ฝีมือ
สวัสดี
ไก่
อ้นพี่น้อง
พี่น้อง
สบายดีพี่น้องป้าวานทุกคน
อืม
ไหลเลยบอก
เป็นงานเลย
ข้าวต้มไก่มื้อนี้มาผักท้องผักใส่น้ำน้าสาวเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
กินข้าวสามัคคี
สุดยอดเลยครับครับ
อ้นใหญ่อิ่มเลยเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
อืมแข็งแล้ว
มีแต่ตัวนี้บ่ทางนั้นกับพาหนึ่งเนาะ
เงาเลย
ฮัลโหลว้าว
อืม
มานั่งกันเมื่อไหร่
เนาะเอาบ่กินนำมื้อนี้
อืมแซ่บอะไรป้านางอ้นเห็น
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
กักเลยเนาะ
ผ่านเลยผ่านเลยผ่านแล้ว
ทานเลย
ผ่านแล้วแซ่บพี่น้องเลยนัวลืมซื้อผงนัวมันบ่อืมผงนัวข่อยหมดมันบ่ของใครนางอ้นบ่เนี่ย
อ่า
นอน
เอา
ฝีมือสาวคนนี่แซ่บเนาะบ่ธรรมดาเลยเพิ่นนี่
อืม
แซ่บ
โอ้ย
มื้อหน้าเอามาเฮ็ดให้กินมื้อหน้า
ยอดเลย
สมง่วงเป็นตัวขึ้นแซ่บ
แม่ครัวทำเนาะ
ลาบชิ้นมื้อหน้า
ต้มงัวเป็นตัว
แม่นเวลาชินเนาะ
สูตรตับหอมน้ำมันเนาะ
ลาบคิดกระแซ่บนะนางอ้นครับ
แซ่บบ่
อืม
อืม
แซ่บเบิดทุกอย่าง
อืม
สดน้ำพี่น้อง
กินข้าวสามัคคีด้วยจ้า
ทางนั้นได้ข้าวหรือบ่ทางนั้น
อืมเอาแพงเอาแพง
เออ
เอาแพงมากินขอยดูอื
อืมแซ่บเลย
ม
แซ่บบ่พิงกี้เธอโอนเห็ดน่ะเชิญแล้วนะเบิ่ง
แซ่บ
เอาเอาแล้วจ้ะ
อ๋อยังเห็นอยู่เนาะ
ไก่อ่อนพอดีกิน
แม่น
ไก่แล้วดื้อๆไง
เพราะไก่แห
งัวเงียงวเงียงเอาเลี้ยง
สาว
ถึงบ่
ไก่ให้ได้อยู่ป่านะมันดีมันสะอาดอยู่ในป่า
สะอาดได้อืมมาหากินแมงไม้
อืม มันหากินในป่าคันอยู่เฮือนแล้วมันเปื้อนมันมาขี่ใส่เฮือน
กินปวกกินหมดอยู่หั่นแหล้วเนาะ
อืมอืม
หัวคนเราบ้านเขาจริงๆแม่กินหมดกินกี่เก็บไก่
สบายเมื่อใดทองมา
อืม
เมื่อใดทองมา
มืออื่น
อืม
อื่นอื่นอื่นเลย
เป็นที่หอยท่องก่อน
อืมมาได้ถามหาทองอะไรแพงกี้อ่ะพี่น้อง
เล็กเล่นเลย
นางทองตามใจเด้
อืม
บ่ได้ขัดใจน้องนะน่ะ
ไม่ได้อย่างนี้
ก็เล่นนำกัน
แลนมาเลยกะท้องเด้ท้องเด้เลย
อืม
อืม
ท้องยังเป็นน้อยอืม
ติดไปเถอะ
มื้ออื่นนี่ก็เขาลงเล่นมันน้องท้องอยู่คนจะสมาร์ทแพงกี้
อื่นจนนี่ปลามาเนาะ
ไงแต่ยังให้พอปอน
เจ๊เจ๊
มาเล่นเหรอครับ
เอ้ว
อืม
เอาใหม่หอมๆเนาะ
อืม
ครับครับครับ
นั่นนี่ได้จึงว่า
อ้วน
อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นวิตามินหลายได้เข้ามา
อืม
โอ้ย
อืม
ขอมือขอมือ
หลายขนาดไหนกินเด้อกินเด้อ
เอิ้นนั่นป้าลุงกินข้าวจังซี่มาเด้อป้าลุงว่าจ้ะ
ไอ้
เอิ้นแล้วไหมลุงล่ะ
เอากินน้ำกันพี่น้องลูกบ่าวมา
อืมข้าวเต็มปาก
เมื่อน่ะเบิ่งคลิปนั้นนั้นแม่จีบพอเองเห็ดอันนั้นก้อยปลาบ่กิน
เออกินก็แซ่บได้มากิน
แซ่บเนาะเลยเป็นตาแซ่บเนาะป้าสองเถานั่งคุย
ทำกินอย่างเดียว
มาอยู่กันอ้นกันเราสุดกินนะ
อืม
ไปดู
บ่เบิ่งเราเห็ดอันนั้นเนาะคือว่าคักๆกระดอกกินน่ะป้า
แม่อืมอ่อนพอดีกินกัน
แซ่บเนาะมื้อนี้ซื้อเลขบ่ถูกเนาะ
แม่
อ่ะปอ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 
จ่ายค่าเลขเขาเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ 69,000 เหมือนแล้วพี่น้องขโมยกระเบิดขาเลขเลขลาวอืมบ่ซื้อก็คือสิถือคันมืออยู่ปับๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว น้องมวยก็บ่กินป่า
เออตัวสองร้อยบาทเนาะ
สองร้อย
อืมสองร้อยบาทอะไรเนาะ
เอาพอเซ็งพอเซ็งเอา
นะ
ไม่พอ
เลิกบอลเอง
เออป้อนพอเอาเอา
บ่
เอา
เฮียไป
ใจดู
เรื่องเหรอ
เออ
อืม
แปดสิบบาทบ่สิบบาท
บ่หนึ่งเนาะ
เอา
เพื่อพ่อเนาะหมอแม่พ่อคนเนาะ
เพื่ออะไรเราแพงพอเราคือยังไง
เป็นแฟนพ่อคนเนาะ
อืม
มันน่ะอาบน้ำไม่พอเฮา
อืม
เออ
มันน่ะอาบน้ำไม่พอเฮา
เอ๊ะ
ตอนเราเมา
ตอนเราเมา
มันน่ะ
น้องแตงกี้
เออ
เรานั่งอยู่ในกะโหลกกับหัวเทลาวสะหัว
เออ
อืมแม่นบ่
ใส่สบู่
เสื้ออาไหมเล่าเสื้ออาไหมเล่า
ฮะ
เสื้ออาไหมเล่า
เราเมา
เราเมา
อ่าสายหลานในดง
น้องนัด
สุดยอดเลย
เบิ่งนางอันนั้นลำยองสิว่าสุฟัง
เป็นคนไก่เนาะ
เห็นนั่นลูกอีลำยองผัดเนาะอันมันผัดหูจักความเนาะเฮาละ
บวชบ่
เบิ่งแล้วก็แบบว่าถึงสิเป็นละครกับเฮา
ให้นำ
น้ำตาเขาไหลเลยแม่
มีน้ำตา ให้เท่าแพงกี้บัดนี้เพิ่นให้แล้วแม่ถามว่าแพงกี้จะเบิ่งลูกเบิ่งลูกเขาหักแม่มีบุญคุณเนาะเป็นลูกที่ดีว่าซั่นคันเป็นแม่มวยเป็นบัดนี้เจ้าสิเบิ่งก่อยบ่บ่แล้วเมื่ออยู่นำพ่อว่ะ <laughs> ตาโทพี่น้องเลยสมมุติว่าจนปากบ่ดังแพงกี้สมมุติว่าแม่เป็นคืออีลำยองแม่เมาบัดนี้ลูกสิเบิ่งแม่อยู่บ่บ่แล้วไปอยู่ในอีพ่อพุ่นแล้วว่ะ
อืมโตกระเบ้าเลยเหรอ
ตบแม่เขา
มีเลยบ่
มีเลย
เบิ่งแล้วอยากให้ได้เบิ่งหนังนังนัดให้
ให้บ่ได้อยากให้ตั้งให้
ให้ดุนัดน่ะ ปิ่นเลย
ให้แป๊บเดียวเนาะนัดเนาะ
ตาแดงจังซี่อยู่
ยังบ่เบิดสะบ่เบิดสากหนึ่งให้นะบักวันน่ะให้ให้อีต้นมัน
แล้วเขาหายตอนไปอุ้มน้องค่ะ
คือก่อยแค้นไม่ปิ่น
คู่คิดบ่ว่าปิ้นยังบ่ได้น้องบ่น้องบ่ได้หลายน้องดำคนก็บ่ได้อุ้มปานใดนะ
พูดแล้วก็ก็หยอกกันปิ่นซื่อๆพอเยอะเนาะ
อืม
อีสอนเห็ดนิ้วนี่
ให้ตอนนั้นนั่นตอนมันฮู้บุญคุณแบบว่าแม่มันนั่นแม่มันเมาอะนะแล้วมันบะบวชอยู่เด้
ตำตำตำ ตำ เอามือขึ้นเร็ว
มันไปกลัวแมวเนาะ
ตำ
อืมถอดผ้าสบงกลัวป้าน้ำตาจนออกตอนนั้นอืม
เอามือขึ้นเร็วแห้ง เร็วเร็ว
มันอะไรไอ้กับดังนะกับมาดังอีกบอกอีก
ตอนมาลิ้นอีก
เขาไม่เล่นบ่
อืม
เขาแสดงแบบนี้ฮะ
แต่คนเก่าอะไรหนังม่วนเก่าอะไร
อันนี้ยังตายแท้หรือว่าตายปลอม
หนังอันเก่าแต่มันมาขึ้นคลิปเพราะเขาเบิ่งได้
กลับมาซ้ายอีกบ่
ตายแท้หรือตายปลอม
บอยเบิ่งใน YouTube
โทรทัศน์ก็มี
โทรทัศน์ก็มี
ช่องอันนั้น
ตายพอแท้
สองสองสาม
มันบ่วันบ่ ช่องวันบ่
มันจะกูบอกเขาอ่ะตายปลอม
โอ้โห
หืม
มันจะกูบอกเขาอ่ะตายปลอม
เบิ่งอะไรกับบ่เบื่อเนาะ
เจ็บมือนิ้วเห็นบ่กำมาตลอด
เขายัง
เข้าแดง
เล็บจิก
หาเรือไปนี่เหนียวเหนียว
เอาเข้าใหม่
เหนียวอุ่นนะอื้อ
ข่อยก็ยังคือกันอยู่เฮือนน่ะ
เหนียวตอกตอก
เหนียวเหนียว
กินมันหมดนะ
ใส่หยัง
ยกมันไปให้หน่อยค่ะ
จะได้บริสุทธิ์
ทางน้องปิ่นน้องปิ่นหอมมันกุ้มๆเนาะเขาเนาะ
ที่มันแสดงมันแสดงมัน
อืมเหนียวอะไร
นางนะคะยังงามงามๆงามงามแบบนี้
มา
ก็คือยัง
มิตรร้านนะคะประจำ
ที่จอดเลยวันเลย
โอ
เรา
ต้มแซ่บ
เอาแต่เขาใหม่มากกับมองมองแจ้ๆผม
ตะวันกระโลเจ็ด
อืมเอากันจะทำ
ห่อนหอมคือกัน
หอมเลยบ่เขามองเขามองนะ
แม่นบ่
ขอหน่อยนะ
หยัง เบอร์
โอ้หลายคนแซ่บเนาะ
กินข้าวนะอืม
สาวสามัคคี
โอ้โม่หัวมวน
เอ้านอนโคเบิ่งนี่ให้เบิ่งแล้วเบิ่งนี่บัดนี้
อารมณ์
อืมพัดลมหยุดไปก่อนนะ
เอาคือว่า
อืม
บริยาและคอยจิบมันสดน้ำน้ำหน่อยนึง
สดน้ำมันแห้งเลย
กินก่อนละกัน แหน่เลยมันบอกซิมข่าวกันแหน่เลยมันเนาะ
กินข้าวละลากวัดละลายหนึ่งนะ
มันแซ่บ
มันหอมแห้งบ่
อืมคิดเห็นตอนดังน้อยเนาะ
มันคิดเป็นไปนี่
โอ้น้องอ้นเห็ดกักเลย
มันดอกเข้าเลย
คิดเห็นตอนดังน้อยเทียงนาอยู่เลยนี่ป้ามากระบกกับข้าวใหม่เนาะหน่อยเนาะ
ไม่ได้เลย นมสาวเกิดเป็นแบบนี้ ดูเขาขอเขาเอาไม่ให้ไม่ได้
กินแกะมากระบกดิบมาพี่น้อง
ยำมันมันนะ
ใกล้
ย่ำกับข้าวใหม่ป๊าดเจ้ามันมาตุ้ยว่าพี่ค่ะเขียดตัวหนึ่งก็แซ่บแต่กี้ให้ตั้งพูดเลยอืมคันยามข้าวใหม่หะนะเขียดตัวหนึ่งก็แซ่บกินกับข้าวใหม่เนาะหน่อยเนาะปิ้งมันแจ่แจ่
มันเขียนลง มันเขียนกัน มันบดบอก
คุบเอาในบ่อนนั้นเพื่องอันโตหญ้าโตน่ะเนาะ
ตักกะแตนเนาะ อืมเนี่ย
ที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาน่ะ
โอ้ยมันจะเลีย
ข้าวถูกข้าวยากเนาะ
อืมข้าวถูกข้าวยากแน่เนาะ
บริกินเขียวมาเป็นค่ะ
มาเจอมาเลย
จริงๆเหรอ
เนาะเอาไปไปเดี๋ยวเฮียนเนาะ
ผัวฮักบ่
บอกเป็นๆเลย
พ่อผัวฮักบ่
อืม
เอาแหละ เว้าเป็นบ่ซะ
อืมมาแห่งมาใครจะแห่งตีนแห่งเต็ม
กินข้าวจะสิอิ่มดำ
เอาบ่เขา
พอเป่าให้อย่าเป่าว่ะ
เอาบ่เขา
อืม
อืม
งานเกิดมาก่อนอันนี้ก็เต็มถ้วย
ไปไง
อืม
หมดแล้วจะอดเลย
อืมหมาหมา
มา
มาได้อพี่น้อง
หมาห่มอยู่พี่น้องนะ
อยากกินน้ำ
คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนนะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แม่น้อยเฟมิลี่เอ้ยน้องนัท Tks เนี่ยเด้อจ้า
ฝากส่ง
ลาไปก่อนจ้า
ฝากส่งสมอยจนสิ้นเด้อจ้าพี่น้อง
เออ
เอ้ยไอ้แพงกี้
ลาไปก่อนพี่น้อง
ลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย